สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้น้องปูพามาเที่ยวรางรถไฟนะคะ ตลาดคลองตันค่ะ นี่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ของเยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะสายนิดนึงแล้วนะคะทุกคน ถ้าเป็นช่วงเช้าคนจะเยอะมากค่ะ ข้างบนก็จะเป็นAirport Link นะคะ Airport Link นะคะ ข้างบนนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นรางรถไฟนะคะ นี่ค่ะ คนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่น้องปูมาสายแล้ว คนก็จะไปกันหมดแล้วค่ะทุกคน คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ช่วงเช้าคนจะเยอะค่ะ เพราะว่าของเยอะ ของถูกด้วยค่ะทุกคน ของไม่แพงนะคะ อยู่ที่ตลาดคลองตันรางรถไฟนะคะทุกคน สามารถมาแวะซื้อของหรือว่าอะไรเที่ยวชมกันได้นะคะทุกคน อย่างเช่นผักก็กำละ5กำละ10ถั่วกำละ10 20อย่างเงี้ยค่ะทุกคน อันส่วนมากจะเป็นอาหารอีสานมากกว่านะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะทุกคน น้องปูบรรยายไม่ถูกนะคะ เพราะว่าข้าวของเยอะมากค่ะทุกคน ให้ภาพบรรยายนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะทุกคน ให้ภาพบรรยายเอานะคะ ดูไปด้วยนะคะทุกคน ส่วนมากจะเป็นของอาหารอีสานค่ะ เห็นไหม ถั่วกำละ20 บาท น้องปูจะกลับมาซื้อค่ะ มะละกอก็ลูกละ10 บาทนะคะ นี่ค่ะทุกคน มาเจอรถไฟด้วยค่ะ มาเจอรถไฟนะคะ รถไฟกำลังมาค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูรถไฟนะ เพราะว่าน้องปูปิดเสียงไว้นะคะ เพราะว่าเสียงดังมากค่ะทุกคน เสียงดังมากค่ะ นี่ค่ะ รถไฟมาแล้วค่ะทุกคน รถไฟมาแล้ว ตื่นเต้นเหมือนเด็กๆ ทุกคน ตอนเด็กๆนี่เห็นรถไฟไม่ได้นะคะทุกคน ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ นี่ค่ะทุกคน ให้ภาพบรรยายเอานะคะทุกคนค่ะเป็นยังไงบ้างคะ ขบวนยาวอยู่นะคะทุกคน ขบวนยาวอยู่ค่ะ นะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยาวมากค่ะ ยังไม่หมดค่ะ ยาวจริงๆค่ะทุกคนยาวจริงๆค่ะ หมดแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปเที่ยวกันต่อค่ะ เดินตลาดค่ะ นี่ก็จะเป็น หน่อไม้นะคะ หน่อไม้เอาไปแกงนะคะถุงละ30 บาท ส่วนมากจะเป็นอาหารอีสานมากกว่าค่ะทุกคน มีเห็ด มีผัก มีทุกอย่างนะคะ ทุกคนเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมเอ่ย อันนี้สดๆเลยนะคะทุกคน สดๆเลยนะคะ สดๆเลยนะคะทุกคน ดูค่ะ อันนี้น้องปูเรียกไม่ถูกนะคะทุกคนว่าคืออะไร ก็จะมีเห็ดนะคะ อันนี้มีเห็ดนะคะ มีเห็ดนี่ค่ะ ถุงละ120 บาทนะคะ นะคะทุกคนดูค่ะ อ้าว ดูนะคะ มีของกินเยอะแยะเลยค่ะ ส่วนมากจะเป็นอาหารอีสานมากกว่านะคะทุกคน นี่ค่ะ มีเห็ด เห็ดนี้จะเยอะมากเลยค่ะ เห็ดเยอะมากเลยค่ะ เห็ดเยอะ ค่ะ ข้าวของเยอะมากเลยค่ะทุกคน โอเคนะคะ น้องปูก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับน้องปูด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ